มาแนวใช่ครับผม อ่า คุณพุษณุมาแล้วครับ พี่ยุ่นทำอะไรอ่ะ
<laughs> ต้นต้นต้นมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง ต้นมาแล้ว ต้น
ก็จะไม่ใจของนั้น
สวัสดีครับ ต้นหายไปไหนแล้วอ่ะ
ต้นไปแล้วเบิก
นี่ไงน้องต้นมาแวะ
เหรอครับสวัสดีครับ
กินเซเว่นเส้นกันไหมครับทุกคน
ทำ อยากกิน
จะพูดชื่อได้
ทำไมทำไมเน็ตเน็ตพี่ยุ่นดูอ๋อ
อ๋อ กินไอติมร้านสีแดงกันไหมครับ
ไปละ เอาเลยครับพี่ เฮ้ยกล้องผมเป็นไรหรือเปล่า แบบ
พี่ยุ่นค้างอ่ะ พี่ยุ่นยังอยู่ไหมครับ
พี่ยุ่นน่าน่าจะไปเปลี่ยนเน็ต
บอกยิงตื่นต่อเน็ตก่อน
พี่นุ่นเปลี่ยนเน็ตก่อน พี่ยุ่นอย่าใช้แบบเดือนละเก้าบาทก่อนนะเราอ่ะ ไม่ก็ไม่ก็เปลี่ยนโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
อะไรนะ
ไม่จะเติมเงิน
เอออย่าอย่าใช้เติมเงินพี่ เปลี่ยนเป็นรายเดือนบ้างลองดู
บูลลี่หรอ การบูลลี่หรอ
ไม่เหอะบางทีเราอยู่แบบพื้นที่ห่างไกลแล้วสัญญาณของคลื่นแต่ละอย่างไม่เหมือนกันไง
อืม ตรงจริงอยู่นะ
ครับทุกคน
ตอนนี้เรารอพี่ยุ่นก่อนใช่ไหมรอพี่ยุ่นก่อน
สำหรับทุกคนที่ถามผมนะครับ เรื่องเอ่อ ผ่าตัดขากรรไกรนะครับ ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่เจ็บเลยนะครับ ผมไม่มีอาการเจ็บอะไรเลยครับ มั่นใจได้ และยิ่งผ่ากับหมอจ๋าคือสบายมากครับโอเปอเรชั่นเต็มไปหมดเลยอะนะครับผมทุกคน แล้วก็จริงๆนะครับ ที่มาไลฟ์วันนี้เนี่ย เพื่อที่จะอะไรครับต้นรู้หรือเปล่า
วันนี้เราจะมาขายขายบัตรกันครับเชิญชวนทุกคน่มาซื้อบัตรเพื่อที่จะไปดู
ใช
อี พี สุดท้ายด้วยกันนะฮะ
ใช่ Today we talking about uh, watching a final episode with all actor.
With us อือฮึ
Yes, with me พี่ยุ่นต้น and another uh เดี๋ยวนะ มันขายอ๋อมีมีโลไลฟ์ใช่ปะ
ไม่เออ yeah
เอ้ย
Buy ticket มี
Ticket Melo เราจะขายบัตรนะครับผมที่ เอ่อ Ticket Melo นะครับ เอ๊ะหรือ Ticket Melon วะ
Ticketmelon
Ticket อะไรสักอย่างนะอ่ะอ่ะ
ต้องให้ต้องให้พี่ยุ่นมามามาบอกครับพี่ยุ่นนี้รู้ดีที่ในโลก
โอเค ทาง Ticket Melon นะครับผม วันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะครับ เที่ยงตรง แต่ตอนนี้พี่ยุ่นค้างไปแล้ว
Where is ใบบุญ Where is ใบบุญเขาถามไปกัน Where is ใบบุญ
ใบบุญเหรอฮะ sleeping ครับ
โอเค sleeping นะครับ
พี่ยุ่นค้างอยู่หน้าเนี้ย ต้นลองถามพี่ยุ่นไหมว่า อยู่ไหน
ถามแล้วเนี่ย เพิ่งทักไป แต่ว่าน่าจะไม่รู้รีเครื่องไหมน่าจะรีเครื่องมั้ง เนี่ยไม่มีมีคนอื่นเข้ามาบ้างไหมพี่กัน
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ เอานี่ไงนี่ไงพี่ตองมาแล้ว
ไม่พี่ยุ่นบอกว่าชวนเลยชวนเลย
เอานี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เข้าใหม่แล้ว
เข้ามาแล้ว
ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตองสวัสดีครับ พี่ยุ่นอ่ะ นี่เข้ามา
เอาเนี่ย
เอ้ย
เอาเนี่ยยุ่น
เป็น
ได้แล้ว
จอยแล้ว
ท้อ
ได้
ผมเป็นท้อ
ได้แล้วได้
โอ้กว่าจะได้ วันนี้เน็ตไม่ดีเลย
อันนี้คือเน็ตอะไรครับไว
พี่ยุ่น จ่ายเน็ตยังอะเราอ่ะ
เออ
ยืมเน็ตข้างบ้านเอาดิ
<laughs>
ตาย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 
กันอยู่ไหนเนี่ย
เอาพี่ต้องไปแล้วเหรอ
การกินจะเป็นเส้นอยู่
ยูนต้นเมื่อวานไปไหนมาครับวันวันก่อนไปไหนมา
อะไรนะพี่
ออกงานเหรอ ยูนต้นไปไหนมา คู่นี้
เปิดเปิดตัวพรีเซนเตอร์มาครับ
ไป
อ๋อ
ใช่ครับ นะพี่พี่ยุ่นมาแล้วทำอะไรอะพี่
เออพี่ยุ่นหายไปอีกแล้วอ่ะ
เงียบกันหมดอะ
ไม่คุยเลย
เงียบกันหมด
ก็ ไลฟ์ชวนซื้อบัตรดู episode สุดท้ายกันครับที่ Ticket Melo นะครับ ซื้อได้วันวันไหนครับ
ใช่
กี่บาทกี่บาท
เราเราซื้อได้พรุ่งพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่พรุ่งนี้ปะ
อันนี้คือพี่ยุ่นอยู่ปะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมเอ่อตอนเที่ยงเที่ยงตรงนะบัตรก็มีสองราคางั้นก็ลองกดเอาดูนะครับผม
ใช่
ลอง
บัตรราคากี่บาทครับ
หนึ่งคนสามารถซื้อได้มากกว่าหนึ่งใบนะครับ
<laughs> เผื่อแบบว่าอยากนั่งแบบเอ่อ private ก็ซื้อสองใบจะได้มีคนนั่ง
ใช่เราจะได้มีเวลาแบบจับมืออย่างเช่นผมถ้าเป็นผมก็จะซื้อแบบพันห้าสักสามใบถ้าเป็นสี่พันห้าได้จับมือแบบYoonTonนานๆอะไรเงี้ย
มีได้วยเหรอครับบัตรแบบนั้น
เอาไปเอาไปขายบัตรผีด้วยนะ
เอาไม่ได้เหรอ
<laughs>
บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
แล้วมันมี
เท่าไหร่นะ
อ่าบัตรราคา
เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคิดตังค์ก่อน
กี่บาท
โอ้กินเร็วซะด้วย
เออเดี๋ยวผมเช็คข้อมูลให้ครับผม
โอ้
เอาตรงๆ
อ่า
ไม่เรียกพูดไม่เรียกพูด
นะพี่ กันน่ะไม่ได้กินแค่ไอติมอย่างเดียว
คุณกินบิงซูด้วย
นะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
คุณภูสนุคุณหลุดอีกแล้วเหรอมีคนบอกคุณคุณหลุดอีกแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้หลุดเปล่า
เออ
ยังอยู่
มันก็เกินไปเปล่าหลุดมันก็เกินไปเปล่า
อ๋อยังอยู่นี่ว่ะ
มีคนบอกว่าพี่กันหน้าใสมากใช้ครีมอะไร
ใช้ครีมฟิลเตอร์ <laughs>
ใช้ฟิลเตอร์ครับ นี่อันนี้ก็จะหน้าสดถ้าปิดถ้าปิดจมูกก็จะแบบว่า
อืม
ทำไมเราหาราคาไม่เจอแล้วอ่ะพี่
เขาเปลี่ยนใหม่หรือ
มันไปอยู่ตรงไหน
มีมีสองแบบมีเก้าร้อย
เปล่า
เขาเปลี่ยนไหม
เก้าสิบ กับพันห้าป่ะ
อ๋อใช่ใช่มีพันห้าแต่อีก
โหมัน พันห้า
อันหนึ่งไม่แน่ใจ
พันห้า
อืม
ใช่ครับผม
อืม
อืมพันห้าเลยสุดยอด
อ่าเสียงกัน
อ่ะมีการเปิดไมค์ไหมพี่
เสียงกันหายไปแล้ว
ขออนุญาตเอาเดินออกจากร้านก่อนนะครับผม
อืม
เดินแบบไม่ต้องใส่แมส
ก็คืออยากรู้ว่าบัตรนี้คือมีกี่ใบ
บัตรกี่ใบไม่รู้เลยอ่ะ
จะได้แบบ คำคำนวณสถิติ การกด
ห้าร้อยหรือหนึ่งพันใบไม่แน่ใจเหมือนกัน
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
ไม่ไม่แน่ใจวันนี้ผมแทบ
คำนวณแล้ว
ผม
คุณมีสถิติ ศูนย์จุดห้า วินาทีในการกด
โห คือจะเปิดมาสิบนาทีหมดเลยเหรอ
มีการกดแล้วมันจะเต็มอะนะ
<laughs> ก็คือ ศูนย์จุดห้า วินาทีก็คือตอนก่อนยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีคนกด ต้องกดให้ได้ก่อน ในช่วงนั้น
เอา เอาสโล่งเลย
มีคนบอกว่าณหน้าทองนะพี่ยุ่นก็ ฉันจึงเป่าคาถาให้พี่ยุ่นยังอยู่
เอ้ยผมหลุดไปแล้วเหรอ
มันมัน
ยังอยู่พี่
บางคนบางคนบอกว่าพี่ยุ่นหายไปอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เน็ตผมเปล่าเน็ตพวกคุณ
แต่ ผมพี่ตองแต่ของผมพี่ตอง
เน็ตพวก เน็ต เน็ตตองนี่เน็ตตองนี่หนักกว่ากูอีกกูว่านะ
พี่ตองครั้ง หนึ่ง ใช่ใช่
จริงเหรอช้าเหรอ
<laughs> จริงจริงพี่ต้องหน่อยนิดนึง
ไม่ได้ช้าแต่ว่า
คุณการ notice please I'm watching from Latin America เหรอครับ
ประมาณ ประมาณ สิบ ประมาณสิบ frame rate
สวัสดี
มีหน้าล่ะมันเหมือน delay กระตุกอยู่ไอ้ กลางคามละ
กันก็เริ่มดีเลย์แล้ว
อืมเนี่ยค้าง
ไปแล้วกันไปแล้ว
มีแค่เรา คน
โอเค
ไปละ
รู้เลยว่าตองกับพี่ยุ่นอยู่เขตเดียวกันแน่
เราสองคน
กันด้วยนี่
แต่ของผมพี่ยุ่นยังเคลื่อนไหวได้ดีนะ
เห็นไหม อืมเน็ตเรานี่ของดีปะเถอะ
จริงครับ ไอ้ยของพี่การเริ่มกลับมาละ
เออมาแล้ว
ๆเอ้า สรุปของสรุป
บาทเนี่ยว่ะ
แล้วก็พายุเข้าเนาะ
ปลาถั่วห้าง
เน็ตหกบาทปะนี่เฮ้ยวันนี้วันนี้วันวันนี้ไม่เหมาะอ่ะสงสัยวันนี้คนไลฟ์เยอะปะเนี่ย
หรือไอจีมันงงๆเหรอ
เออไอ้วันนี้วันนี้ไอจีแปลกๆนะครับ
ขอเช็ค
<laughs> Hello from Vietnam you can say
คือตองไปแล้ววันนี้
Xin chào
เออ
โหวันนี้เน็ตแย่กันทุกคน
พรุ่งนี้เที่ยง
วันนี้เน็ตแย่กันทุกคนเลย
โชคดีผมใช้ Wi-Fi อยู่ตอน
อืม
เน็ตย่ำแย่เออคือคอมเมนต์ผมหายไปแล้วค้างไปแล้ว
เอาอีกแล้วคอมเมนต์หายอีกแล้ว
เอ้ยทำทำไมของผมยังเห็นทุกอย่างทุกความเคลื่อนไหว
เออของผมก็ยังเห็นด้วยความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ
ของผม
คือคือตอนเนี้ยคอม เมนต์
The event is so
คอมเมนต์มันอยู่ที่อะไรตอนเนี้ย
it's
someone make a caption ปะ
for
ไม่ใช่
Stay healthy and happy พี่ต้น and พี่กัน อ้าวไม่มีพี่ยุ่นเหรอคือหรือว่าเขาไม่เห็นพี่ยุ่น
เขาน่าจะไม่เห็นพี่ยุ่น
ผมหายไปแล้วนะ
คมคมสกิล
Where is ใบบุญ
สวัสดีครับ
และสองบริการใน
ผมไม่เห็น คอมเมนต์
ใบบุญ is sleeping ครับ
ห้องน้
On for the episode ten especially the part of Rush Rob and Kit ยอด Looking forward the last two episode โอเค
And if you watch uh and if you like to watch episode ten then you can waiting for episode eleven.
นี่ยังเห็นยังเห็นผมอยู่วะเนี่ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นพี่ผมเห็นแต่พี่ตองพี่ตองหมุนแล้ว
โอ้
ตอนนี้
อ๋อเหรอ
โหวันนี้
ไอ
ใช่ไหมพี่ตองหมุนแล้วฮะ
วันนี้ไม่เหมาะ
ไอไก่ต้มอยู่ไหนตุ้น ไอไก่ต้มอยู่ไหน
ไก่ต้มอยู่อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
หนึ่ง
ผมอยู่ชั้นสาม มีมีแต่งู
ชั้นสองพี่
มีแต่งูเอาเปล่า
อะไรนะ
มีแต่งู
คือมีแต่งู
เพลงที่มีงูออกมาน่ะ
ตื้อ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 
วันนี้นะขายบัตรไม่รู้เรื่อง
จริงครับ
อ่ะอ่ะขายบัตรอีกรอบนะครับทุกคน เออ
ต้องให้พี่ยุนพูดให้พี่กันพูด
เออกัน
คนที่เน็ตดีที่สุด
เราจะขายบัตรนะครับขายบัตรดูซีรีส์
เออ
เอาข้างในก็ได้ ขายบัตรนะครับผมทุกคนดูซีรีส์พร้อมกับเหล่านักแสดงทุกคนนะครับในวันที่
ครับ
สี่กันยานะครับโดยที่เราจะเริ่มขายบัตรเนี่ยในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาครับผมเวลาเที่ยงตรงทาง Ticket Melon ครับ
ใช่ครับบัตรก็มีสองที่นั่งนะครับแล้วก็มีสองราคาด้วย ชอบที่นั่งไหนก็กดกันได้เลยกดกันมาเยอะครับ
ใช่
ได้มาดู
ใช่
อี พีสุดท้ายด้วยกัน
ครับ ถ้า
เฮ้ยวันที่สี่แสดงว่าแสดงว่า <coughs> มันยังไม่ใช่ตอนที่ฉายใน จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหม
ใช่
คือเราจะได้ดูก่อน
ได้ดู
ก็เหมือนน่าจะเหมือน
ใช่คนที่
อีพี หนึ่งเออน่าเหมือน อี พี หนึ่งที่เราได้ดูก่อนอะไรเงี้ย
เราจะได้ดูก่อนนะครับ
อืมก็ได้ได้ดูก่อนไปสองวันอย่างนี้เหรอ
โอ
ใช
แล้ว
่
้
เพราะว่าวันที่สี่มันวันเสาร์ปะ
หรือว่าเราดูวันผิด
วันที่สี่ถูกแล้ว
<laughs> วันเสาร์เนาะ
วันที่สี่วันอาทิตย์ปะสี่ห้าหก
เอ้ยอาทิตย์อาทิตย์พูดผิดอาทิตย์
เออสี่วันอาทิตย์ที่สี่
ก็สามวันสามวัน ได้ดูก่อนสามวัน
แต่ว่าเดี๋ยวของคุณ ภูสนุแล้วก็ น้องพีทพี่ตองแล้วก็พี่กิ่งมีไป งานก่อนใช่ไหม
ฮะ
ใช่ครับ
งานเหรอ วันที่สี่เหรอ
ใช่
อ๋อใช่ใช่มีเปิดสี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่งาน
อ๋อพี่ไปทำงานก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
วิ่งงาน
โอเค
พี่ต้น
อ้าวคือคือหมายถึงว่า
อ่าลืมโทรหาพี่ยุ่นให้หายหนาวด้วยอืม
<laughs>
มีคนบอก
ผมเห็นคอมเมนต์แล้วครับอ่านเลยครับ ผมหายไปแล้ว
พี่ยุ่นเห็นคอมเมนต์หรือยัง
ไม่เห็นมันค้างมาแล้วครับ
จบ
วันนี้
ผมยังเห็นอยู่
วันนี้มันค้างไปเงี้ยว
ขอให้รักฉันบางสายตา
คนนะครับ Although I don't know what you're saying, I love just watching you go.
โอเค then เอ่อต้น can speak English.
A, a little bit.
โอ้โห ไม่ Little Bit แล้วมั้ง
Can <laughs> he, he can speak whatever we say and whatever we talking.
เออก็คือจะเป็นล่ามเหรอครับ
Yes.
ยากเลย
Yes ผมก็จะเป็นลาม
ล่าม ล่ามสามแล้วพี่เป็นอะไรครับ
ผมเป็นมรรค
อืม
พี่พี่ยุ่นก็เป็นแฟนต้นไง
ทายก
ซอต้นเหรอพี่พี่คนบอกว่าซอเลยเหรอหมายถึงว่าต้นไม่มีฉายาว่าซอเหรอตอนนี้
อ๋อซอซอต้น
ก็ต้นเป็นซอพี่เป็นเฮียไง
ซอ อ๋อ
โอ้เบอร์นั้นเลย
อ๋อ
เออนะ
พี่ตองด้านหลังพี่นี่คือหนังสือเหรอพี่พี่อ่านหนังสือเยอะมากเลยนะนั่นแหละ
เอามาบังหน้าหรือเปล่า
<laughs> บางหลังบางหลัง
บังหลังหรือเปล่า
เขาเขาเป็น businessman ครับอย่าอย่าไป
แอบแอบ เอาไม่ไม่เอาเอามาเป็นแอบไหมว่าจริงๆแล้วมันคือเลื่อนเลื่อนออกมันเป็นประตู
อ๋อไอเขาเรียกอะไรนะประตูกลอะไรเงี้ยคือมี
ใช่ใช่ ใช่นั่นแหละ
ห้องลับห้องลับ
ห้องลับ
เฮ้ยโคตรเท่
ดูหนังเยอะอีกแล้ว
<laughs>
ไม่แน่
ก็คือดันกันเป็นชั่วโมงไม่เปิด
ก็คือตู้นั้นอาจจะเลื่อนตรงกลางข้างล่างก็เป็นจุดปฏิบัติการลับมีปืนอะไร
<laughs> แย่งเด็กข้างบ้านดูหนังตลอด
เออที่ห้องจอ
ไม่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 ได้แยกพี่ไปแอบไปแอบดูทางหน้าต่าง
ครับดูเลย
ไปดูกับเขาด้วย
น่าสงสารนะเนาะ
วันหลังไปไปดูที่บ้านแต่ก็จะพาต้นไปเฮ้ย
โอ้โห ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
เสียงกระตุกด้วย
โอเคจบแล้ว
ว้า ของผมว่าผมก็ สี่จี แล้วนะ สี่ขีด
วอลเลย์บอลก็อยากดูไลน์พี่ก็อยากดูนี่มีวอลเลย์บอลเหรอมีคนบอก
ทุกคนทุกคนยัง ตัดครับ
บอลเหรอ
มีคนถามว่าต้องทำยังไงถึงจะกดทันอะคะกดบัตร
กดเลยครับ ยังไงก็ทัน
เราต้องอย่างแรกเลยครับซื้อบอทครับซื้อบอท
ครับกดได้เลยครับ ยังไงก็ทัน
ค่ะ
หรือถ้าไม่ทันจริงๆหลังหลังไมค์มาได้ครับหลังไมค์
เออ
ได้ เดี๋ยวขายบัตรเดี๋ยวขายบัตรผีให้
หยอกหยอก
หรือถ้าไม่ทันจริงๆก็ต้องรอทาง
สองพัน
Y Entertainment ประกาศครับผมว่าจะ
เพิ่มรอบเหรอเพิ่มรอบเหรอ
เอ๊ะ ลงเด้ป่ะ
เพิ่มรอบ
ไม่ไม่ไม่น่าเพิ่มรอบ อาจจะมีปูเสื่อนั่งข้างหน้าเหมือนดูหนังกลางแปลง
ไม่ไม่พี่เผื่อเผื่อเราจะไปดูกันที่ราชมังคลา
ธรรมกลาเลยเหรอดูกันนางกลางหนามบอล
ยุน
ไปดูบอลแล้วแหละ
ก็คือเดี๋ยวถ้ารอเอ่อ
นี่มีคนบอกว่าหกร้อยใบหกร้อยใบ
ราคาราคาเสื่อมก็คือจะได้แสดงในคนคนเดิม
แต่ก็มีคนอยากรู้ว่าราคาสองราคาต่างกันยังไงได้อะไรบ้างก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะมี
เออใช่บัตรราคาพันห้าได้อะไรอ่ะ
น่าจะได้ของขวัญพวกกิฟต์ อ่าของขวัญแบบว่าติดติดไม้ติดมืออะไรอย่างเงี้ยบัตรพันห้าอะไรเนี่ยครับ
ก็คือเป็นของที่ limited
ใช่
ซีรีส์ของเราใช่ไหม พายุที่ไหนเนี่ย
ใครปิดพัดลมก่อนไหมฮะตอนนี้ใคร
เออพายุ
เฮ้ย
พาอ๋อพี่จุนเหรอ
<coughs>
โหให้เกียรติ
โอเคขอบคุณครับ
ฮาตาลิผมด้วย
หลุดออกจากพัดลมแล้ว นี่ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับพี่ยุ่นทำอะไรฮะเดี๋ยวเมื่อกี้มาไลฟ์
จะนอนแล้วครับพรุ่งนี้ตื่นเช้าเดี๋ยวสี่
อุ้ย
เดี๋ยวสามสี่ทุ่มก็นอนแล้ว
อ้าวไปไหนครับพรุ่งนี้
โอ้ my god
สุดยอด
ทำงานครับ
งานเหรอ
งานคุณเยอะจังนะครับคุณเยอะช่วงนี้
อืม
แหมคุณไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องงานเยอะคนที่จะพูดเนี่ย
<laughs> ผมก็ไป
คุณไม่มีเวลาว่างให้ผมเลยครับคุณมีแต่ทำงานนะครับ
คุณลี่
ผมก็ยกผัก่
นี
ยก
พี่ยุ่นต้นน้อยใจแล้วนะจากบ้านเขาเลยอ่ะ
ยกผัก ผม ผมก็ยกผักยกปลามาเลี้ยงคุณนี้
นี่
อ๋อ น่ารักเนาะผู้ยุ่นต้นเนี่ยได้ทำไมมันแบบพรหมลิขิตอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
น่ารักน่ารักคู่นี้
อืม
น่ารักตั้งแต่ชื่อด้อมแล้วอะไรนะ
เกินไปไหม
เออ
ต้นรักของสลันกับแก้มกลมของยุ่นเนี่ยเอ้
เห็นไหมล่ะ ก็เป็นต้น
โอ้โห
เกิน
กลมเฮ้ย
เขาก็
เออต้นกลม
เป็นแก้มกลม
ทำการบ้านมาดีเหมือนกันนะเนี่ย
ต้นกลม ต้นกลมต้นกลม
แก้มกลมไง
เนี่ยอันนี้เราขายบัตรนะขายบัตร
ขายบ้าน <laughs>
ที่สองโทรศัพท์
คือไม่เห็นคอมเมนต์เลยไม่รู้พูดอะไรนี่
อ๋อผมเห็นแล้วพี่ คอมเมนต์
โหกากมากเลย
งั้นฝากต้นอ่านครับ
บราซิล Hello
เอาฮีโร่
ของผมค้างอยู่
The three big mafia did a wonderful thing
ที่ เดี๋ยว from Philippines
while
เวลเวลเวล
taking a shower. Yeah. นี่ทุกคนกินข้าวกันยังครับพี่การกินแล้วใช่ไหมพี่ยนกินยัง
โอ้ ถามว่าพี่กิน
พี่ตองกินยัง
กินแล้วครับ
ป่ะ
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วครับเรียบร้อย
แต่ผมยังไม่กินเลย
อ้าว
ทำไมไม่กินล่ะครับ
ไม่ไม่กินล่ะหรือรอไปกินกันไป
เอาทำพี่ยุ้ยไปดูแลน้องเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินครับเตรียมรอละ เดี๋ยวไลฟ์ก่อน
พี่ยุ่นต้องสั่งข้าวให้น้องแล้วนะเนี่ยน้องยังไม่กินข้าวเลยเนี่ย
งั้นเอาผัดกะเพรางูไปก่อนกะเพรางู
ใช่
กะเพรางู ไม่ได้ เนื้อน้อยไม่ใช่อะไรหรอก
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ครับ
เขาเขาเอ้ยแต่งูงูคือแบบว่าคือทำแล้วกินได้เลยเนาะเพราะว่าแบบมันเหมือนมันไม่มีกระดูกอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
มีคำถามเข้ามาครับทุกคน
หรือมี
ผมก็ไม่รู้เลย
เขาเขาถามว่า ขอขอขอฟังคำขอฟังคำตอบจากทุกคนนะเขาถามว่า
อ๋อ ครับผม
รู้สึกยังไงถ้ามีแฟนเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ครับ เริ่มจากคุณยุ่นก่อนฮะ
อืม
อ๋อก็ไม่รู้สึกอะไรนะถ้าเรารักเขาก็
เออใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรใช่
เออ
ใจล้วนๆ
น้องต้นล่ะน้องต้น
ใจล้วน
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นครับผมถ้าสมมุติรักไปแล้วจะใครหรือว่าเพศไหนก็
ๆไม่สำคัญ
ก็ก็คือรักก็คือแบบว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อยู่แล้ว happy ก็โอเคแล้วครับ
อืม พี่ตองนะครับ
ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับผมชีวิตความรัก
ใช่ครับผมว่ารัก รักมัน ไม่ไม่ตัดเพศนะ
<laughs>
ความรักมัน
ครับ
น่าจะสวยงาม
เฮ้ยทำไม
นั่นแหละครับคำตอบ
ดีทุก ทุกคนก็เข้าสาระกันหมดเลย
สาระหน่อยสาระหน่อย
โอ้ เดี๋ยวคนถามคำถามแบบว่า โอ้ทำทำไมไม่ถามเกี่ยวกับ เออ การแบบซื้อขายบัตรในวันที่แปดกันบ้างนะครับ มีแต่ถามแบบว่า
อ๋อ
อืม ไม่ได้นะ เรามาผิด topic นะคะ
ผมว่า คนขายบัตรคนจะซื้อบัตรก็รู้แหละเพราะว่าทุกคนก็ขึ้น story หมดแล้วน่าจะน่าจะรู้แล้วแหละ
อ๋อ
อืมใช่
เออ
ใช่ผม ตอนตอนเราไปงานเมื่อวานแบบว่าเขาก็แบบว่าถาม
ก็พูดเหมือนกันใช่ไหมถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเออถ้าใครสงสัยก็ทักทักมาถามในเพจเอ่อ
ไม่ทัน
Y Entertainment ได้เดี๋ยวก็มีคนตอบครับผม
หรือว่าทางร้ายนักนะรักของมาเฟียก็ได้
ได้ครับสงสัยอะไรบัตรต่างกันยังไงราคาเท่าไหร่ถามถามได้ครับ
ใช่
อืม
มีแอดมินตอบอยู่
แม้ถามท่านได้เลยวายุคุณวายุ
ถ้าเรา
สลาวุธสังยาย่าได้เลยได้เล็กเข้าไปเลย
ครับ
อ่ามีคนตอบครับอาจจะตอบหลังที่แบบงานจบแล้วก็ได้
อ่ะ
บ้าเอ้ย
นะ
หรืออาจจะทิ้งไว้กลางทาง
หรือไม่ก็อาจจะตอบตอบแบบเออได้ค่ะแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลางครับ
อ๋อ
อามาครับทุกคนเดี๋ยวผมกำลังจะต้องเข้าที่พักแล้วน่าจะต้องวางในเร็วๆนี้
ได้ครับไว้เจอกัน
นั้น แต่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 ถ้าผมวางคือมันจะหายหมดเลยนะฮะ
ใช่ใช่ก็
ใช่
ได้ได้
โปรโมทครั้งสุดท้ายแล้วก็แยกย้าย
ได้
อ่ะ
กันไปพักผ่อนได้ครับ
ฝากเลยครับงั้นฝากฝากเลยเอาพี่ยุ่นมาพูดปิดเลยครับ
ก็ฝาก
ปิด
เอ่อ Ticket ดู อี พี สุดท้ายด้วยนะครับ อี พี สุดท้าย อี พี สิบสองครับซื้อที่ Ticket Mello นะครับบัตรมีสองราคาครับไปซื้อกันได้ถ้าใครสนใจอยากถามรายละเอียดอะไรก็ไปถาม Y Entertainment หรือว่าเพจไลน์นั่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็ ดูได้หมดเลยครับ
ครับ อ่ะ English version by ต้นสายครับ
Yeah right คุณ you know what you go hey
โอเค For those uh, who want to watch the last episode with us, you can buy the ticket from uh,
Ticket Melo
uh ticket Ticket Melo
Ticket
tomorrow Ticket Melo, right?
Yep, right.
อ่ะ
Okay, Ticket Melo on
twelve twelve P M
uh, Ticket Melo tomorrow, yeah, on twelve twelve p m. Oh no, uh, twelve a m.
A M โทษที
Oh,
พี เอ็ม
twelve p m.
เที่ยงคื น
P M P M
หรือว่าเอ
พี เอ็ม สิถ้า
เอ็ม
twelve p m
เที่ยงคืน
P M
อ่า
yes
twelve p m.
โอเค โอเค โอเค
Okay, so okay
โอเค
so แล้ว
โอเคครับบ๊าย
ทุกคนอย่าพลาดนะครับ
See you ใช่ครับซื้อบัตร
บัตรมีจำนวนจำกัด
ซื้ออ่าซื้อบัตรมาดูด้วยกันนะครับเหมือน อี พี แรกจะได้เก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ ก็สนุกสนานกันประมาณหนึ่งนะครับ ได้พูดคุยกับพวกเราทั้งสี่คนนะครับผม
ครับ
ยัง
ถ้าไม่รู้เรื่องมาขอโทษนะครับ
ก็เราก็พูดไปแถๆไปได้อยู่นะครับ เขาน่าจะเข้าใจกัน โอเคนะครับผมทุกคน เอาไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
ครับพักผ่อนครับพักผ่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ใช่บ๊ายบายครับ